และสำหรับสายท่องเที่ยวคาเฟ่ครับทุกทิศทั่วไทยก็มีคาเฟ่แนวสร้างสรรค์มาแนะนำกันอยู่เรื่อยๆครับวันนี้มีคาเฟ่2จังหวัดคุณผู้ชมที่เกี่ยวข้องกับสายมูครับเรื่องคู่กับคนไทยเสมอเลยคาเฟ่แรกเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับการตกแต่งแล้วก็ของในร้านไม่เหมือนใครแน่ครับส่วนอีกแห่งเป็นคาเฟ่แนวอินเดียครับเกี่ยวข้องกับสายมูด้วยเหมือนกันแต่ว่าเป็นมูแบบฮินดูครับเป็นคาเฟ่สไตล์อินเดียที่มาพร้อมกับชุดอินเดียให้ลูกค้าได้ใส่ด้วยครับ
ย เก่งจังเลยค่ะลูก
มีเสื้อผ้าสไตล์อินเดียมาให้ลูกค้าได้เปลี่ยนชุดกันถูกใจสายถ่ายรูปท่องเที่ยวคาเฟ่กันจริงๆนะครับนี่อยู่ที่ร้านชื่อว่าร้านขนมสร้างวัดด้วยความชอบเรื่องศาสนาฮินดูของนายคเนศวรบุญเจริญอายุ 30 ปีเจ้าของร้านก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะสร้างวัดฮินดูนะครับในแบบที่เหมือนที่อินเดียในพื้นที่ของอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องการหาทุนสร้างวัดนะครับก็เลยใช้วิธีการสร้างร้านรูปแบบอินเดียแห่งนี้ขึ้นมาแล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งเตรียมไปสร้างวัดแบบอินเดียให้สำเร็จ ส่วนร้านก็ปรับบ้านของตัวเองนี่แหละครับมาตกแต่งในแบบอินเดียมีอาหารอินเดียแต่ว่าก็ปรับรสชาติให้เหมาะกับคนไทยสามารถกินได้ครับอย่างอาหารที่มีชื่อว่าปานีปูรีครับเป็นอาหารว่างแบบมังสวิรัติใช้แป้งกลมกรอบตอกให้เป็นรูใส่เครื่องเทศแล้วก็พืชผักต่างๆแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสมะขามโยเกิร์ตสะระแหน่กินแบบเต็มคำในราคาเพียง 80 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีข้าวหมกปริยานีไก่เครื่องเทศอีกกว่า 10 ชนิดสามารถแบ่งกินได้ถึง 2 คน
การที่เราทำขนมสร้างวัดเนี่ย คือเรามีโครงการที่อยากสร้างวัดฮินดูในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อเผยแพร่พระศาสนาฮินดูให้คนได้รู้จักมากขึ้น เลยตั้งชื่อว่าขนมสร้างวัดเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากลูกค้าที่ทานเข้าไปเนี่ย ส่วนหนึ่งคือการสร้างวัดหาค่าใช้จ่ายอะไรแล้วเราก็เอาเข้าวัดเข้าวัดเข้าวัดนั่นแหละครับเพื่อสร้างที่จะเป็น เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรสาธารณประโยชน์ให้กับคนเพื่อเป็นมูลนิธิช่วยเหลือคนต่อไป
ที่ร้านเนี่ยมีเมนูอีกกว่า 20 เมนูครับคุณผู้ชมรวมถึงเมนูน้ำในรูปแบบอินเดียด้วยเช่นกันแวะไปได้ที่ร้านขนมสร้างวัดนะครับพิกัดซอยศรีเกษม 17 อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเปิดทุกวันนะครับเบอร์ 0945928882 ครับ แผงพระเครื่องวางเรียงรายกันขนาดนี้ครับรวมถึงผนังที่ประดับไปด้วยรูปพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของไทยถ้าเห็นแค่นี้คุณผู้ชมก็คงจะนึกว่าอยู่ในบริเวณวัดกันนะครับแต่ว่านี่คือร้านบูชาไนท์คาเฟ่เขตเทศบาลนครตรังซอย 5 ถนนวิเศษกุลตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังของนางสาวจิราพรหรือว่าครูการคงประสมกับนายปัทวีดีเปาอายุ 31 ปีทั้งคู่เนี่ยเป็นครูสอนภาษาไทยครับแล้วก็เป็นคู่รักเจ้าของร้านใช้เวลาว่างหลังเลิกงานอยากจะทำอาชีพเสริมนะครับแล้วก็เลยมาเปิดร้านคาเฟ่สายมูเพราะว่าชอบบูชาพระเครื่องกันอยู่แล้วครับทำให้มีลูกค้าทั้งกลุ่มวัยรุ่นสายมูแห่มาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่อง ภายใน
ก็จะเป็นหลวงพ่อวันนะครับวัดท่าจีนหรือว่าวัดประสิทธิชัยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพระหลักๆที่ว่าคนตรังนับถือนะครับ แล้วก็ดังไปทั่วนะครับอันนี้หลวงพ่อวันนะครับ แล้วก็จะมีเกจิอีกมากมายนะครับของจังหวัดตรังนะครับถ้าปัจจุบันก็จะเป็น ท่านพระครูนะครับ หรือว่าหลวงพ่อหวดนะครับ วัดโคกหล่อนะครับ อันนี้ ก็สามารถมากราบท่านได้นะครับนี่เป็นเกจิที่ยังมีชีวิตอยู่นะ
ร้านนี้เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ตอน 6 โมงเย็นไปจนถึง 5 ทุ่มนะครับอยู่ตรงข้ามสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรังจำกัดก็ไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้ครับ รวมถึงใครที่ไปร้านแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ได้แค่อยากจะสั่งแต่อาหารเครื่องดื่มอย่างเดียวถ้าอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องเนี่ยก็มีเปิดให้เช่าด้วยครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่150 บาทขึ้นไปแล้วแต่ว่าใครชอบพระเกจิสายไหนกันนะครับ